วันอังคารที่ 21 พฤษภาคม 2567 ดร.เอกพันธุ์ อินทร์ใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี มอบหมายให้ ดร. ศิริพร อินทร์ใจเอื้อ รองนายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี เป็นประธานในการฝึกอบรมโครงการส่งเสริมอาชีพ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 หลักสูตรการทำขนมถั่วแปปปากหม้อ และการทำขนมถ้วยใบเตย และได้มอบหมายให้ ดร.ศิริพร อินทร์ใจเอื้อ รองนายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี เป็นประธานในพิธีปิดการอบรม พร้อมทั้งมอบประกาศนียบัตรแก่ผู้ผ่านการฝึกอบรมตามโครงการในครั้งนี้ โดยมีคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล หัวหน้าส่วนราชการเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี เข้าร่วมโครงการดังกล่าวในครั้งนี้ และได้รับเกียรติจากวิทยากรจากมหาวิทยาลัยสวนดุสิต เขตดุสิต กรุงเทพมหานคร เป็นวิทยากรบรรยายให้ความรู้ในครั้งนี้ ณ ห้องประชุมใหญ่ศรีมาลาชั้น 3 เทศบาลเมืองสุพรรณบุรี